สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปืนยิงปลาบนบกนะครับ สไตล์ bullpup นะครับ ยาวทั้งกระบอก ยาวทั้งกระบอกอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้านะครับ รางยาวร้อยยี่สิบชักหกสิบนะครับเหลือไปเข้าที่ก่อน
ไอ้
และยิงทิ้งปลายประมาณสามสิบนะครับ ลองมาดูกันราคา ราคาพันเก้านะครับ
อยากทำตกลงมาดิ
ไม้ประดู่นะครับรางไม้แดงนะครับ มีเซฟเรียบร้อยครับ
พ่อน้ำตกลงไปอ่ะพ่อน้ำตกลงไป
เดี๋ยวลองดูกัน พันเก้าพร้อมส่งนะครับ จัดการเหยื่อแล้ว ไม่เหลือนะครับ ลูกปัด ลูกค้าสนใจยังไงก็ทักมาเลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่กระบอกเดียวนะครับ และตอนนี้มีอยู่อันนี้กระบอกหนึ่งแล้วจะเสร็จอีกกระบอกหนึ่งนะครับ มีอยู่แค่สองกระบอกนะครับ ชุดนี้ พันเก้าพร้อมส่งนะครับ ยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะช่างยังไม่ได้ทำนะครับ ไม่เหลือนะครับ แม่นๆครับชักน้อยๆครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่เหลือนะครับกลางตัวนะครับ บูพับนะครับ เป็น สไตล์ไรเฟิลจู่โจมนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ ลองมาดูได้นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ